โอ้ ดูจารย์ชู ปัดสโลปหน่อยครับ งานหลวงต้องเนียนๆนะลูกพี่ พี่นนท์มาแล้วครับ โอ้โห ยังหล่อเหมือนเดิมครับ นี่ก็ ทำแล้วก็ปัดสโลปไปเรื่อยๆมั้งเนี่ย งานเนียนๆต้องทำใจเย็นๆ ปัดสโลปฝั่งนี้ผมว่ายากนะครับทุกคน <laughs> ยากอยู่ ยากอยู่ ยากแหละ ว่าปัดอยู่ฝั่งขวาเนาะ มันมองไม่เห็นแนวสโลปด้วยครับ ยากอยู่นะ แต่คนเก่งๆเขาก็ทำได้หมดแหละทุกคน จะลายไหนเขาก็ขุดได้เหมือนเดิม น่าจะความเคยชินหรือเปล่า ต้องหัดต้องทำบ่อยๆครับ ลายนี้ผมว่าปัดยากนะครับ ไปลูกพี่ ว้า จารย์ชูขับนิ่มจัดเลยอะ รวบ นี่เป็นไง สวยเลย โอ้ ฝีมือไม่ทุเลาลงเลยนะเนี่ย งานแบบนี้ต้องใจเย็นๆหน่อยครับ จะได้งานออกมาดีนะ